อันนี้คือผักกูดของประเทศออสเตรียนะคะ สวยงามมากค่ะ ผักกูดงามๆจังสี่มีอีกบ่พี่น้องขอยายพรขอส่งประกวดแน่ค่ะงามค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ยายพรกับฟ้าวเขาป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งผักกูดนำกัน อันระยะนี้ยายพรขยันแน่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าผักกูดเพิ่นจะใหญ่หนีจากแล้วพี่น้องเบิ่งแน่กำลังงามคัก อัน พี่น้องมาเบิ่งซอยข่อยดูนี่ โพดพ่อคักบ่ย่านผักกูดเพิ่นใหญ่หนีจากซะแล้วพี่น้องเอ้ยก็ต้องขยันแน่ยายพรก็ได้ป๊าดกำลังงามพี่น้องเอ้ยถ้าผักงามจังสี่ ก็ขยันแล้วแหล้วพี่น้องเอ้ยอันจักหน่อยผัดสิว่าเห็ดออกได้พี่น้องตอนนี้เฮาเก็บผักซะก่อนเนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องเฮาไปเบิ่งกอพุ่นดูพุ่นน่ะป๊าดมางามแต่พี่น้องนี่มาเบิ่งดูนี่มาโพดพ่อคักแท้นี่ผักยายพรแหมป๊าดโอ้ฟังเสียงแล้วพี่น้องโอ้ยกำลังงามๆเลยนี่พุ่นน่ะพี่น้องมาดูป่าทั้งป่ามีแต่ผักกูดสวยๆนี่พี่น้องไปไปสิไปทางไหนก่อนพี่น้องเดินตรงไปเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูในสองสามก่อนนี่คืองามคักแท้นี่พี่น้องโอ้ยโอ้ยมาทางนี้มาทางนี้พี่น้องมาทางนี้หลายใจอะได้บาทที่นี่อันผักกูดงามก็หลายใจเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นของสวยงามบ่ได้อ้าวงามคักงามคักพี่น้อง โอ้ยข้อยสิไปเก็บอันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ <laughs> ข้อยจะมาเก็บอันใหญ่ๆพี่ละพี่น้อง อันใหญ่ๆยาวๆนี่ล่ะ มักแต่ของใหญ่ๆยาวๆนี่ล่ะยายพรพี่น้องเอ้ยมันจังค่อยลวกแซ่บ อันผักใหญ่ยาวคนผัดมักเนาะพี่น้องเนาะ ผัดหาคนอ้วนผัดว่าอ้วนเด้พี่น้อง ผัดหางัวอ้วนผัดราคาดีเนาะพี่น้องเนาะผัดหาคนอ้วนราคาคือตกเว้ย <laughs> เออขายบ่ออกเด้พี่น้อง ตะกี้อีพ่อข่อยว่าเนาะ นางเอ้ยอย่ากินข้าวหลายว่าซั่นเด้พ่อว่า มันอ้วนขายบ่ออกเด้ว่าซั่นอีพ่อข่อยว่า <laughs> อันถ้างัวอ้วนมันจังค่อยสิขายออกว่าซั่นละว่าเด้อืม โอ้ยมันแม่นคือคำเพิ่นว่านั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่ง โอ้ยสะอ่อนงามค่ะกำลังมูลูมีลี่พี่น้องพุ่นน่ะ อยู่ข้างต้นไม้ไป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 เฮาไปหม้องข้างต้นไม้พี่น้อง ป๊าดกำลังมูลูมีลี่บาดที่นี่ สิเอาทางไหนก่อนมา งามคัก บ่แม่น <laughs> ยังได้พี่น้องนั่งถึงต้นตำแย่ซะแล้ว อ่ายายพร นั่งถึงต้นตำแย่พี่น้องคัน เบิ่งแหน่ ผักเพิ่นกำลังขึ้นงามๆพี่ ป๊าดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ อัน อย่าว่าให้ยายพรเด้อพี่น้องเด้อ อันข้อยก็สิหาเอาตั้งแต่ก่อใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ก่อน้อยข้อยก็สิบ่เอาเด้อสิบอกให้ข้อยสิขอผ่านเลย มื้อนี้ข้อยสิมาเก็บผักไปลวกเด้อพี่น้องมื้อนี้ เก็บผักไปลวกกินเจ้าของซะแล้วพี่น้องเอ้ยผักสิใหญ่นี่จากข้อยเบิ่งแหน่พี่น้อง ป๊าดมีแต่ก่อใหญ่ๆบาดที่นี่ นี่ เบิ่งดู พูดน่ะ เอาพี่น้อง ผู้ใดก็อย่าเสียแต่ยายพรให้หักเบิดก่อเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยเด้อก่อนนี่พี่น้อง ยายพรสิจับรวบให้พี่น้องเฮาเบิ่งก่อเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อันเพราะว่าเพิ่นยาวพร้อมกันแล้วเนาะค่ะเนาะอย่าเว้าให้ยายพรเด้อ พุ่นน่ะ นี่คือหักเบิดก่อเลยเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งก่อเดียวเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า <laughs> เป็นการบ่ดีพี่น้องเฮารวบเบิดก่อหั่นน่ะ ปีหน้าเฮาก็สิบ่ได้เก็บซั่นแหล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะ กำลังงามๆเลย อืม กำลังสวยงามมากเลยค่ะเบิ่ง อัน ย่านผักใหญ่เบิดนี่จากสิมาเก็บไปลวกพี่น้อง เบิ่งซอยข่อยได้พี่น้อง ผักเพิ่นกำลังใหญ่เบิดแล้ว พี่น้องเห็นบ่ เพิ่นคือแดดร้อนคักแท้นี่ แดดส่องเพิ่นพี่น้อง งามงาม พี่อยู่ข้างอยู่ข้างนี่กับพี่น้อง อยู่ข้างเงาไม้เห็นบ่ ป๊าดอยู่ใต้หลืบไม้พุ่นพี่น้องมึงดูงามคักบ่ เบิ่งพี่น้องงามคักบ่ สิเห็นข่อยเก็บบ่ล่ะพี่น้องนี่ อัน เพิ่นมีเงาไม้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย แต่แม่นบ่ถนัดเด้อบาดที่นี่ โอ้ยเบิ่งดูพี่น้องเบิ่งดู งามคักงามแน่ ผักกูดมือใดก็งามพี่น้องเอ้ย โพดพ่อคักเอา มือนี่ ถึกใจยายพรคักมือนี่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บให้เจ้าของเด้ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้มาเก็บให้เจ้าของก็สิหาเอาแต่ยอดใหญ่ๆซะแล้วเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้องเอ้ย ผักกูดยายพร โอ้ยสะอ่อน พูดได้คำเดียวว่าสะอ่อนพี่น้องเอ้ย งามคักงามแน่ เบิ่งพี่น้องเห็นก่อที่น้ำข่อยบ่ พูดน่ะโอ้ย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 งามคักเนี่ย ป๊าด งามคักพี่น้อง พูดน่ะ แต่ละกอพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเพิ่นมีแต่อันใหญ่ๆงามๆงามๆเบิ่งยายพรพาเดมือเข้าไปเอาข้างในเด้อ พูดน่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นผักกูดน้ำยายพรบ่ ก็คืองามคักแท้ คุณน่ะพี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่ อยู่ในปันใดแก เดเอาได้ยายพรก็ได้ มันในเพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ยเพิ่งดู หอม เฮาเด็ดจังสิพี่น้องสิได้กินของเพิ่นเลยล่ะ งามคักพี่น้องงามคัก นี่พี่น้องผักกูดพันธุ์นี่ อันเพิ่นสิใหญ่ พันธุ์นี่เลยล่ะนี่ เพิ่นสิใหญ่อวบเลยล่ะนี่ อืมสะอ่อนเบิ่งแน่ เพิ่นกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย วันนี้แต่มันสิได้ผักกูดเป็นลวกแซ่บๆเด้อพี่น้องงามคัก ผักกูดงาม โอ้ยสวยงามมากเนี่ย เบิ่ง เอาพี่น้องลงมือเก็บผักกูดกันเลยนะคะเนาะ อันเบิ่งแต่ความสวยงามก็เลยสิบ่ได้เก็บผักกูดได้พี่น้องนี่งามคักงามแน่ ป๊าดผักกูดดงนี่มางามคักแต่พี่น้อง อ้าว เฮ็ดเพิ่นหักเบิ่งอันอันนอนอันหยังก็แมงอัน แมงคือแมงตั๊กแตนมาจ่อเพิ่นน่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยหักปะแปะเลย เบิ่งแหน่งามคัก ป๊าด ผักอะไรจะสวยงามขนาดนี้พี่น้องเอ้ย ดงนี่มางามคักแต่ผักกูดเนี่ย พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ งามคักบ่ กำลังงามรุ่นเดียวกันเบิดเลยนี่พี่น้อง โพดพ่อ โอ้ยายพรเว้าบ่ออกพี่น้อง <laughs> โอ้ย คลิปนี้ขอเก็บซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเว้าบ่ออกผักกูดงามคัก สะอ่อนคักสะอ่อนแน่พี่น้องเอ้ย ผักกูดอีหยังมางามคัก ถ้าได้เว้าละเว้าดูให้ได้ละยายพรก็ได้ พี่น้องเอ้ย อัน ป๊าด พูดได้คำเดียว ว่าสวยงามมากค่ะ พี่น้องมาเก็บผักไปกินเจ้าของมาพ่องามคักแท้ <laughs> โอ้ยเบิ่งแหน่ มาพ้อของดีมีประโยชน์นะคะเนาะ นี่แหละเพิ่นว่าผักฟรีในต่างแดนแต่มีประโยชน์มากมายเด้อพี่น้องเด้อผักตัวนี้ เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง พูดน่ะ งามไปเบิด โอ้ย พี่น้อง พี่น้องฟังเสียงนกเอาเด้อพี่น้องเด้อ อันยายพรสิเก็บผักกูดดอกพี่น้องงามคักคัก ข้อยตื่นเต้นนำผักแหมมางามคักงามแน่พี่น้องเอ้ย ป๊าดผักดงนี่มางามคัก เบิ่งแหน่พี่น้องอยู่ข้างข้างต้นไม้พุ่นแฮงงามคัก โอ้ย โพดพ่อ ผักกูด ผักกูดสวยงามของประเทศออสเตรียพี่น้องเบิ่งโอ้ยเบิ่งแหน่ จองงาใหม่มาเพิ่นหักเอาเอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้อง มาเก็บมุมนี่ ป๊าด ผักอีหยังมางามคัก โอ้ยสะอ่อนอีพ่ออีแม่ข่อย พุ่นน่ะ พี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะ เต็มไปเบิดพี่น้อง งามคักงามแน่เบิ่งแน่ โอ้ โอ้ยสะอ่อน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  ความสวยงามของผักกูดเนาะค่ะเนาะ อันตรงนี้ก็คือใบบัวบกฝรั่งพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือใบบัวบกฝรั่งพี่น้องงามคักบ่เบิ่ง ยายพรสิดึงขึ้นมาให้เบิ่ง พุ่นน่ะ ยอดพี่น้องยอดเพิ่นแหมงามคัก อันนี้คือความอุดมสมบูรณ์ของป่าเนาะค่ะเนาะ ใบบัวบกฝรั่งพี่น้อง งามคักโอ้ยผักกูดก็งาม ผักหนอกก็งามพี่น้องมีแต่แนวงามงาม ผู้มาเก็บผู้มาเก็บผักก็อ้วนอวบพี่น้องเอ้ย <laughs> งามคักลงมือกันเลยค่ะ ป๊าดโพดพ่อแท้พี่น้อง ผักกูดดงนี่ไหม สะ โอ้ยผู้ใดสิมาหายายพรก็มาเด้อพี่น้องเด้อผักกำลังงามใน ในมือนี่สองมือเด้อพี่น้องเด้อในมือนี่สองมือ ผู้ใดสิมาท่านก็มา โพดพ่องามคัก โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน พี่น้องเลย มาเบิ่งสองก่อนนี่ดู พูดน่ะแม่พี่น้องงามคักบ่ เบิ่ง ความสวยงามกำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยโพดโพ อืมผักกูด มางามคักงามแน่ ผักกูดดงใดก็สิงามคือดงของยายพรบ่พี่น้อง ย่องแต่ดงของเจ้าของ งามคัก จักสิร้องเพลงอีหยังพี่น้องเอ้ย อันยายพรมาเก็บไปให้หมู่คนจีนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเพิ่นว่าป๊าดผักเธอคืองามแท้ปิยพรว่าซั่น <laughs> ก็เลยว่าเธอไปเก็บกับฉันบ่ซั่นดอกว่าเขาเพิ่นบ่มาพี่น้อง <laughs> เพิ่นบ่มีเวลาว่างมา อันส่วนเพิ่นมาเก็บอยู่เพิ่นบ่มาพี่น้องเพิ่นว่าเธอไปเก็บมาให้ฉันโลดว่าซั่น อันเวลาเพิ่นเป็นอันหยังก็พี่น้องเวลาเพิ่นเป็นเงินเป็นคำเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดงานร้านอาหาร อัน เพิ่นสิมาเก็บผักกูดมันก็แม่นอยู่แต่ว่าอันเวลาเพิ่นหั่นน่ะ เพิ่นบ่ค่อยมีเวลา โอ้ยงามคักพี่น้องงามคัก นี่ พี่น้องงามอ้อมตออยู่เอาโลด พี่น้องเบิ่งซอยข่อยดูงามคักบ่ แต่ว่าข่อยสิเอาหม่องข้างตอนี่ซะก่อน โอ้ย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  งามคักงามแน่ เบิ่ง ไปพี่น้องเฮากลับบ้านกันได้เต็มตะกร้าแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้ได้ผักกูดเต็มตะกร้าอย่างสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยเก็บบ่ไหวแล้วผักกูดงามโพด หลายพร้อมพี่น้องโพดพ่อผักกูด ประเทศออสเตรียดงของยายพรนี่งามอีหลีอีหลอพี่น้องเอ้ยโพดพ่อคักบ่พุ่นน่ะ เต็มตะกร้าอย่างสวยงามพี่น้องมึงดูงามคักบ่ ขนาดบ่ทันได้ล้างเด้พี่น้องยังงามขนาดนี้เด้บ่ทันได้ทำความสะอาดเด้เนี่ย วันนี้ยายพรขอจบคลิปนะคะ คลิปมื้อนี้พี่น้องเอ้ยงามคักเนาะพี่น้องเนาะผักกูดมื้อนี้มางามคักงามแน่เบิ่งแหน่เต็มตะกร้าเลยพี่น้อง อันนี้ยายพรจะเอาไปลวกไว้ถ้ากินเจ้าของเนาะค่ะเนาะยายพรกะขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะเด้อ งามคักบ่พี่น้อง ผักกูด ดงยายพรงามคักงามแน่พี่น้องพุ่นน่ะ ความสวยงาม ยายพรกลับบ้านนี้จากเด้อพี่น้องเด้อผักกูดป่าผักกูดเอ้ย